ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณะพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ ทาง หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้า พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เลาตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา วันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ โดยมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยและจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกสานพลังกัน อ้าวท่านใดสนใจเนื้อหาสาระก็ติดตามกันได้ อุณหภูมิภูผาฟ้าน้ำเช้านี้ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส นะ สบายสบาย <coughs> พืชพันธุ์ธัญญาหาร บนโต๊ะบรรยายก็มียอดฟักทอง ผักแมะ นะหรือว่าผักไฮ นะ มะเขือเปราะจากศีลหนึ่งอนัตตา นะดอกไม้จีนดาลาใบข้าว หัวปลี หน่อไม้ไผ่ตรงหน่อไม้กิมซุงนะประจักษ์แปลงปฏิสันฐาน สันโดษ ดอกกำมะหยี่สโหนพริกมะเขือพวงจาก ข้างอาคารดอยฟ้า นะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษ นะที่ทำให้ชีวิตผาสุกนะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงเรามาใช้ให้ถูกสมดุลร้อนเย็นถูกศีลธรรม นะทำให้ร่างกายแข็งแรงอายุยืน แล้วก็เอา ร่างกายที่แข็งแรงอายุยืนนั้น นะไปทำประโยชน์ต่างๆนะ ไปชำระกิเลสไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น รวมทั้งได้แบ่งปันกสิกรรมไร้สารพิษนั้นออกไปช่วยเหลือผู้อื่นด้วย นะก็จะทำให้เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะเป็นพลังบุญกุศลที่ดีเยี่ยมที่สุดนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคโควิดระบาดนี้เป็น ยุคที่อาหารการกินนั้นขาดแคลนลงไปมาก ถ้าช่วยกันทำ อาหารให้ได้มากที่สุดก็เป็นทางรอดของเรา และก็ได้เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะ พระพุทธเจ้าตรัสอาหารเป็นหนึ่งในโลก มันต้องมีอาหารท่านตรัสชีวิตอยู่รอดได้ด้วยอาหาร นะถ้าไม่มีอาหารตายอย่างเดียวเลย ถ้ามีอาหารชีวิตจะอยู่รอดได้ เพราะฉะนั้นอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกที่จะทำให้ชีวิตอยู่รอด นะอาหารที่เป็นคำข้าวนี่แหละนะ จึงต้องช่วยกัน สร้างให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นะ เมื่อเราอยู่รอดแล้วก็เรียนรู้อาหารใจคือธรรมะ นะการละบาปบำเพ็ญกุศลทำใจให้ผ่องใส อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต้นประโยชน์ท่านลึกซึ้งขึ้นไปเป็นประโยชน์สูงขึ้นไป นะเป็นลำดับลำดับ <coughs> นะ อ้าวเรามาดูสถานการณ์ต่างๆในโลกกันเนาะตอนนี้มี